เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงณัชพัฒน์ หมั่นเรียน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขต 2 ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 วันนี้จะมานำเสนอข้อตกลงพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาทักษะการเขียนทางภาษา ค่ะสำหรับการเรียนการสอนที่ผ่านมานะคะ ดิฉันได้สอนในระดับชั้นม.1 ถึงม.3 นะคะ พบปัญหามากที่สุดคือนักเรียนระดับชั้นม.1 นะคะ นักเรียนระดับชั้นม.1 มีอยู่ 3 ห้องนะคะ ครั้งแรกที่เจอกันก็ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะ สระ แล้วก็วรรณยุกต์นะคะ ให้นักเรียนแยกมาเลยว่าพยัญชนะมีกี่ตัว สระมีกี่ตัว แล้วก็วรรณยุกต์มีกี่ตัวนะคะ ก็ได้ให้นักเรียนนะคะ ลองสะกดคำออกมานะคะ ปรากฏว่านักเรียนชั้นม.1 นะคะ ไม่สามารถสะกดคำออกมาได้ และไม่สามารถอ่านคำนั้นๆได้นะคะ คุณครูก็เลยให้นักเรียนเนี่ยออกมารายบุคคลนะคะ และให้นักเรียนเนี่ยชี้กอไก่ถึงฮอนกฮูกว่าตัวเนี้ยคือตัวไหนเพื่อนักเรียนอ่านนะคะ ก็พบว่านักเรียนนะคะไม่สามารถที่จะอ่านได้ อย่างเช่นคำยากๆอะค่ะ เช่นยอผู้หญิง ตอปักตัก ดอชฎา ชอกะเชอ ถอฐาน คอคน คอระฆังนะคะ นักเรียน 80% ค่ะ ที่ยังไม่สามารถบอกได้ทั้ง 44 ตัวว่าตัวนี้คือตัวอะไร บางคนต้องใช้เวลาคิดนานค่ะ ต่อไปพยัญชนะเสร็จแล้ว 44 ตัวนะคะ ต่อไปเป็นสระนะคะ สระก็เหมือนกันค่ะ มีอยู่ 21 ตัว 32 เสียงนะคะ ก็พบว่านักเรียนเนี่ยไม่สามารถบอกได้เลยว่าสระเนี้ยคือสระอะไร แต่วรรณยุกต์เนี่ยค่ะ วรรณยุกต์เนี่ยนักเรียนพูดได้ก็คือมีเอกโทตรีจัตวา นักเรียนพูดได้ แต่คือนักเรียนพูดได้ นักเรียนใส่ได้ แต่พอนักเรียนอ่าน นักเรียนอ่านไม่ตรงกับวรรณยุกต์ และก็เลยทำให้คำนั้นเปลี่ยนไป ก็เลยให้นักเรียนลองฝึกแจกรูปสะกดคำดูนะคะ นักเรียนก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่านักเรียนไม่รู้จักพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ดีพอไม่ 100% ทำให้นักเรียนไม่สามารถสะกดคำได้ทำให้นักเรียนเนี่ยใช้คำศัพท์ผิด พอนักเรียนใช้คำศัพท์ผิดแล้วคุณครูอะค่ะ ให้นักเรียนเขียน อย่างเช่นว่าเขาอยู่ประถมเขาจะเจอการเขียนเรื่องจากภาพมาใช่ไหมคะแต่พอมาเป็นระดับมัธยมก็จะเป็นการเขียนเรียงความ ก็เลยให้นักเรียนเนี่ยลองเขียนเรียงความ โดยการที่เขาเนี่ยให้เขาใช้ความรู้สึก แสดงออกกับภาพ มีภาพตัดจากหนังสือพิมพ์ให้เขาแสดงออกจากภาพนี้ว่าเขามีความรู้สึกยังไงเขาอยากแสดงความเห็นอะไรกับภาพนี้นะคะก็ให้นักเรียนไปเขียนผลปรากฏว่านักเรียนเขียนออกมา ไม่ถูกต้องนักเรียนสะกดคำไม่ถูกต้องนักเรียนส่วนใหญ่นะคะม.1 เขียนคำไม่ถูกต้องเท่าที่ควร พอนักเรียนเขียนคำไม่ถูกต้องเนี่ยการที่นักเรียนจะสื่อสารกับคุณครูเนี่ยทำให้ มันขาดทักษะด้านการเขียนไปการเขียนคำไปนะคะจากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแนวทางการจัดการเรียนการสอนยังไม่ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เท่าที่ควรค่ะเนื่องมาจากบริบทของสิ่งแวดล้อมการเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีของผู้เรียนค่อนข้างไม่ครอบคลุม จึงส่งผลให้การจัดการเรียนรู้ต่อผู้เรียนไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะคะดังนั้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาทักษะการเขียนที่ดีขึ้นครูผู้สอนจึงใช้วิธีการประยุกต์จากเทคโนโลยีด้วยบทเรียนสำเร็จรูปทักษะการเขียนคำผสมผสานกับทักษะการเขียนเรียงความด้วยเทคนิคบันได4ขั้นนะคะคุณครูเนี่ยค่ะจะ ทำแบบฝึกหัดสำเร็จรูปขึ้นและจะนำมาผสมผสานกับเทคนิค4ขั้นการเขียนเรียงความของอาจารย์ศิวการปทุมสูตรนะคะขั้นที่1นะคะฝึกให้ผู้เรียนเขียนบรรยายสั้นๆสิ่งต่างๆตามที่เห็นตามที่ได้ยินหรือตามที่สัมผัสตามที่รับรู้เพียงสั้นๆก่อนกระทั่งชำนาญจึงค่อยเพิ่มความยาวค่ะต่อไปนะคะขั้นที่2เมื่อฝึกบรรยายได้แล้วให้ต่อยอดฝึกเขียนโวหารต่างๆเริ่มจากอุปมาโวหารง่ายๆพันธนาโวหารสั้นๆและโวหารอื่นๆโดยเขียนถึงสิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆตามที่พบเห็นและสัมผัสรับรู้เพียงประโยคสั้นๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มเรียบเรียงให้ยาวขึ้นเท่าที่ทำได้ค่ะ ต่อไปนะคะขั้นที่3เมื่อแน่ใจว่าการเรียบเรียงภาษาใช้ได้ให้เริ่มฝึกเล่าเรื่องนั้นๆแบบสั้นๆและยาวๆจากประสบการณ์หรือเหตุการณ์เล่าความรู้สึกนึกคิดกระทั่งพัฒนาเป็นการแสดงทัศนะอย่างมีเหตุผลที่กลมกลืนกับเรื่องราวฝึกให้ชำนาญอีกระยะเวลาหนึ่งค่ะขั้นสุดท้ายนะคะคือขั้นที่4ครูให้แสวงหาตัวอย่างเรียงความที่ดีนำมาให้ผู้เรียนฝึกอ่านฝึกสังเกตวิธีเขียนจับประเด็นศิลปะการใช้ภาษาวิธีย่อหน้าวิธีอ้างอิงรวมทั้งกลวิธีขึ้นต้นและลงท้ายแล้วให้ผู้เรียนทดลองฝึกเขียนอิงแบบกระทั่งเขียนอิสระได้และเขียนเรียงความสร้างสรรค์ในที่สุดค่ะ เราจะนำแบบฝึกสำเร็จรูปรวมกับเทคนิคการเขียนเรียงความ4ขั้นนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนพัฒนาการเขียนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อนำบทเรียนสำเร็จรูปในการพัฒนาการเขียนไปให้นักเรียนทำไปทดลองใช้กับนักเรียนนะคะ ผลปรากฏว่านักเรียนนะคะมีความสนใจดี และทำให้นักเรียนมีความพัฒนาเกี่ยวกับพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อเรานำบทเรียนสำเร็จรูปไปแล้ว ผสมกับเทคนิคบันได4ขั้นไปแล้ว พบว่าเมื่อให้นักเรียนนะคะ ลองเขียนกับสิ่งง่ายๆดูก่อน แล้วค่อยๆเพิ่ม สิ่งง่ายๆไป ค่อยๆไล่ลำดับไป1ขั้น2ขั้น3ขั้นไปถึงขั้นที่4นะคะ ก็พบว่านักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนบ้านคะเนจื้อเนี่ย มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผลสัมฤทธิ์นะคะของวิชาภาษาไทยนะคะ สูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติรับชมวิดีโอคลิปนำเสนอในครั้งนี้นะคะค่ะขอขอบคุณค่ะ